สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ Somsiri ครุธา อายุ 16 ปีมาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาววรารัตน์เรืองรุ่งอายุ 17 ปี มาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2553 โดยภายในงานนะคะ ก็ได้รวบรวมสุดยอดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ภายใต้ความคิด จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ ภายในงานก็จะมีการจัดนิทรรศการต่างๆ ที่น่าสนใจไว้มากมายเลยค่ะ
ค่ะ รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆที่มาชมงานจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะเพื่อนๆจะได้รับทั้งสาระ ความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเป็นนักข่าวรุ่นจิ๋วก็เชิญมาพบกันได้ที่บูธดิจิทัลตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 สิงหาคม ที่ไบเทคบางนาและงานดีๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวชม
อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะคะ
กันนะคะ
สวัสดีค่ะ